ครับ ขั้นตอนการ reject ตัว DPF นะครับ หรือตัว Diesel Particulate Filter ที่อยู่ใน Prado หนึ่งห้าศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง หนึ่ง เค ดี หรือเครื่อง หนึ่ง จี ดี นะครับ ถ้าขึ้นหน้าจออย่างนี้ ให้เรากดปุ่มตรงนี้ครับ ปุ่มตรงนี้ กดไปเลยครับ อ่า เห็นไหม รอบเครื่องยนต์จะเร่งขึ้นไปเอง นี่คือการ reject DPF ครับ ถ้าเสร็จแล้วรอบเครื่องยนต์จะตกลงครับ เป็นปกติ แล้วก็ตัวหนังสือกับไฟสามเหลี่ยมก็จะหายไป เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จครับ หลังจากทำเสร็จแล้วนะฮะ สังเกตเลยว่ารอบเครื่องยนต์ไปตามปกติ มาดูครับ กด multifunction ดู โอเค ไม่ขึ้นตัวหนังสือ ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เขียน DPF แล้วครับ เป็นปกติแล้วครับ ขอบคุณครับ